เอ๊ะทำไมเป็นเสียงเบาจังเลยอ่ะ
เออ
ครั้งสุดท้ายขอดังๆ อยากจะเจอใคร ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอันการประดิษฐ์
ครับ ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะได้รักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระทอนหนาถ้าจะให้ไหวค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไหนไหนกำมือ ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา มาจนหน้าลุ้นหุ่นกันเจ๋งแจ๋วเชื่อมน้ำแมวว่างนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวดิบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกบ้านเลยนะครับแล้วก็ของและอ้ำด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะ ใครอ่ะ สวัสดีครับโอ้ย จังหวะนี้ไม่ตื่นก็ต้องตื่นนะนะ ขอบคุณครับได้ข่าวเพิ่งลงเครื่องกันมาเลย ใช่ทำไม ทำไมยังไม่ซักเลยชุดนี้เพิ่งแกะจากถุงมาเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับกล้องไหนแม่ จ้าสวัสดีข้างหลังด้วยนะครับนะอาจจะไม่ถึงกันนะจ้า จ้าจ้าจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับไหนอยู่ไหน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหสวยเด่นเป็นประกายมาแต่ไกลเลยขอบคุณครับฮะ ถ้าแหวนเงินถอดไม่ออกถอดแหวนทองก็ได้ โอเคจ้า อ่ะเอามามา ได้ กี่พวงก็ใส่มา กี่พวงล่ะมีกี่พวง ไม่มีสักพวงอะแรกอะไรล่ะ อ๋อ แล้วแม่จะไปดูเกงในแดนเซอร์ทำไมถามก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า ขอบคุณครับแม่เสร็จเรียบร้อย ยังอะไรล่ะเขาถ่ายไปสิบสี่รูปแล้ว เขาถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วถ่ายแล้ว เดี๋ยวเขาปริ้นรูปหน้าแปะหน้าตลาดเลย ไอทีนึงอ่ะให้ทีนึงอ่ะเลย อะไรพวงหนึ่งไงอ่ะพวงหนึ่ง เอาแหวนทองเนี่ยนี่นี่เอาหมดเลยมีอะไรให้มาเอาหมด คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ อ๋อแชร์ตายคือเปียไปแล้วโอเค หนูไม่ได้เล่นเนาะหนูก็ไม่รู้ ไม่รู้แชร์ตาย ได้ได้ได้ จ้ะมา ขึ้นมาไม่ได้คุยอะไรเลยคุยเรื่องกางเกงในแดนเซอร์ งงมากอ่ะมาต่อเลยจ้ะเพลงมาได้เลย ขอบคุณครับ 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 เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือด ร้อนหาเงินผ่อนแคบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่เย็นนี้สิข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหมกลัวเป็นลมมากเลยไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ขอบคุณครับแม่โอ้โห ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครหรอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเก็บส่งก่อนจะได้เชื่อได้แต่เย็นนี้สิข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อะไรอ่ะ เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม ขอบคุณครับอ้าว เงินน่ะมีไหมนี่แบงค์ประเทศไหนเนี่ย รัฐไหนเนี่ยรัฐไหน รัฐทุ่งมาเปล่าเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับฮะ อะไรนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่หก นัดกันไว้แล้ว ทำไมไม่ถอดแมสถอดหมวก ไม่ถอดแมสนะเดี๋ยวหลานเห็นลูกเห็นนี่ ชอบแอบมา อ๋อไม่อยากให้เห็นโอเค ไม่อยากให้ถอด มา ขอบคุณครับขอบคุณนะแม่ขอบคุณครับฮะ เป่าเพียงเพียง หายแล้วหายแล้ว อืม ขอบคุณครับ เพลงพ่อมดร้องไงล่ะแม่ ขอบคุณครับมาขอบคุณครับ มาเพลงมาต่อได้เลยนะจ๊ะขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ เอาแม่ระวังล้มเอา เอาละแต่ละคนเอาละ จ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะแม่ ขอบคุณครับ โอ้อกเอ๋ย หัวอกพ่อสื่อ เป็นขาเป็นมือเป็นเครื่องทนแรงขันแข็งเหลือใจ ธุระชาวบ้านทำได้ไม่กลัวเรื่องของตัวบอกสาวไม่ได้เป็นลามโม ให้เพื่อนใช้งานเป็นสะพานให้เขาข้ามไป เป็นไปรษณีย์ถือกล่องดวงใจ ของชายอื่นไปให้หญิง อื่น โอ้ใจเอ๋ยหัวใจ ละเอียด เราเหมือนกองเชียร์คอแห้งเป็นผงแทบล้มดังครืน ในพรานคนเก่งได้เก่งลืมมา ปราณยิ้มหน้าแต่มาคมคืนเนื้ออดหม่ำก็ชอกช้ำพอกระดูกแหวนคอแทบล้มทั้งยืนดังตัวเราสุดเศร้าสุดฝืนทนสะอื้นในสวงพ่อ ปวดหัวใจ หัวใจพ่อสื่อ ปวดช้ำสวงเพราะซึมเพราะซื่อปล่อยไว้นานชาวบ้านเขาลือหัวอกพ่อสื่อคงแตกตาย แม่ที่กว้างอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่งได้ลุกได้ไหมเลือกเลย โอ้ใจเอ๋ยหัวใจ ละเอียด เราเหมือนกองเชียร์คอแห้งเป็นผงแทบล้มดังครืน ในพรานคนเก่งได้เก่งลืมมา พร ยิ้มราแต่มาคบคืนเนื้ออดมัมก็ชอกช้ำคอกระดูกแหวนคอแทบล้มทั้งยืนดังตัวเราทนเศร้าสุดอือทนสะอื้นในสวงคอเสื่อ ปวดหัวใจ หัวใจพ่อ สื่อ ปวดช้ำสวงก็ซึมซื่อปล่อยไว้นานชาวบ้านเขาลือหัวอกพ่อสื่อคงแตกตาย ปวดหัวใจ หัวใจพ่อสื่อ ปวดช้ำสวงเพราะซึมทนซื่อปล่อยไว้นานชาวบ้านเขาลือหัวอกพ่อสื่อคงแตกตาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาลัยแล้วก็ของรางวัลด้วยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณท่านเลยฮะนะ อาจจะถ่ายรูปได้ไม่ครบทุกคนนะฮะเนื่องจากเวทีข้างหน้ากว้างค่อนข้างมากนั่งไม่พอนะครับ อะไรล่ะแม่ ขอบคุณครับ ข้าวโพด ซื้อจากไร่สุวรรณ อืม โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรอะ อะไรล่ะแม่ มาหาแม่หน่อยมาจากจังหวัดไหนอะพูดเหน่อไง ฮะ หนองแคพูดเหน่อด้วยเหรอ ใบลาป่วย นะครับแม่อาลีอยู่โรงพยาบาลมาหาหนูไม่ได้อยากให้กำลังใจอยากมาหาครับ เป็นกำลังใจให้แม่อาลีนะครับขอให้แม่หายไวนะครับนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครโทรมาไม่สนสนหน่อยเถอะลูกเต้าก็โทรตาม โอ้โห ขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้ไปหานะแป๊บนึงนะ จ้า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  นะ ขอบคุณครับแม่ มา ปิดท้ายกันฮะกับติดรอไว้ใช้หัวใจครับ จ๋าแม่ใช้แดนเซอร์ได้ไง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณจ้าแม่ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบมปลายคิดถึงเมื่อเธอรูปถ่าย สมัยขาสั้นขอสองเคยเรียนด้วยกันเตรียมเรือนเหนื่อยฉันก็ชอบแซว ตอนที่ยื นต่อแถว อยู่ข้างกันเมื่อตอนมสอง อยากชวนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกลัดน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา แค่รอ รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแก้รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบ เธอ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ไลอ้อนกับบัณฑิ
กาบัณฑิต
ตโอ้โห ต้องร้องโอ้โหเลยไม่โอ้โหไม่ได้เลย
แม่แม่มารอ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ชื่นใจจริงๆไล
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
อ้อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้เจอไลอ้อนในวันนี้แล้วก็ครั้งนี้ชื่นใจอ่ะ ผมก็ยังชื่นใจเลย
เออ
ครับผม
อ่ะมาแล้ววันนี้มาแล้ว
ครับมาแล้วฮะ
พุ่งตรงมาที่นี่แม่แม่มารอตั้งแต่เช้า
มารอแต่เช้าเลยใช่ไหม
เป็นยังไงบอกแม่หน่อยบอกแม่หน่อย
ชื่นใจ
ก็เดี๋ยวเนี่ยเสร็จแล้วแม่เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนนะฮะครับผม
เออ
เอ
นี่เมื่อวานบางคนลากยาวมาจากนู่นเมื่อวาน
อ่ะ
ใช่ไหม
ไปไหนมาไปสุรินทร์มา
อ่า
ไปกินมา นี่เพิ่งบินกลับกันมาบางคนเนี่ย
เกลี่ยๆเลย
อ่
โอ้
ไม่ต้องมาหาเลย
า
อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับเชิญดีเจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารลูกทุ่งเน็ตเวิ
ครับ ครับ ครับผม
ร์ก เราจะเซลฟี่กันหน่อย
ถ่ายภาพกันสักนิดหนึ่ง
ภาพความประทับใจ
ครับ
บนเวทีนี้มีดีเจหน่องดีเจนางฟ้าดีเจเอดีเจตัวเต้อ่าแล้วผมด้วยดีเจแบงค์บอสครับเชิญฮะ
ครับผม ฮะครับผม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราหันหน้าเข้าหาเวทีนะครับน้องไลอันด้วย
จ้าเชิญครับคุณอมรรัตน์ตั้งขันติธรรมผู้บริหารลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ
เอามามามา
ถ่ายภาพร่วมกับศิลปินนะครับ
ด้านหลังเห็นหมดชูไม้ชูมือด้วยนะครับ
แม่แม่ร่วมเฟรมนะชูสูงสูงสูงเออ
อ่าน้องแดนเซอร์ด้วยโอเค
แม่แม่ติดเฟรม
ภาพแรกกดไล
เย
ค์
้
เห็นทุกคนเห็นทุกคนกดไลค์หน่อยหนึ่งสองสามกล้องมือถือด้วย
อ่า
กดไลค์โอเค อ่ะขอกล้องวิดีโอหน่อยหนึ่งสองสามเย้ เฮ้
เอ๊
กดไลค์แล้วเรียบร้อย mini heart อ่าน่ารักกันหน่อย mini heart ส่งหัวใจให้กับลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก หนึ่งสองสามเย้ อ่ะอันดับหนึ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์กชูเลขหนึ่งอันดับหนึ่งทั่วไทยนะผมบอกเลยหนึ่งสองสามเย้ เออ เกาหลีเกาใจนะสุดท้ายแล้วหัวใจอยู่ที่แก้มหน่อยเออนี่นี่
เอาไปต่อ เดี๋ยวไม่ครบเอาให้ครบ
หนึ่งสองสามเกาหลี้เกาใจ
เย แม่แม่ข้างหลังทำบ้างเฮ้ยทำจริงทำจริง
อ่าชื่นใจเฮ้
โอเค
เอาเฮ้
ขอบคุณมากๆนะฮะโอ้โห
อ้าว ศิลปิน
ลุกลุกก็ไม่ไหว ไลอัน
จ๋า
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขามาเชียร์มาชมเรา บอกหน่อยฮะฝากผลงานหน่อยครับ
ครับผม ขอบคุณทุกคนเลยฮะที่มาตั้งตารอนะครับขอบคุณแฟนคลับของพี่ๆท่านอื่นด้วยนะครับแล้วก็ของหนูเองด้วยนะครับวันนี้ก็ได้มอบความสุขกันได้มาเจอกันเนาะอาจจะไม่ได้นานมากแต่อย่างน้อยก็ได้เจอกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับยังไงก็มีโอกาสไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ
ชื่นใจ ขอบคุณนะไลอันน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณ
มากๆ
ขอบคุณมากๆ
ครับ
ครับ
เลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้น้องไลอันถ่ายภาพกับผู้บริหารลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรา
ขอบคุณครับ
ด้านข้างนะครับ
ตรงด้านนี้แล้วก็เก็บ
อ้าวเมื่อกี้ยังเป็นนักร้องอยู่เลย
เก็บภาพสวยๆ
เป็น
อะไรนะ
เอาแปลงร่างอ่ะ
นักร้องเปลี่ยนชุดแล้วเหรอเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมเป็นช่างไฟในตำนานครับผม
เอาเหรอ ในตำนานด้วยเหรอครับ
ใช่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 
ส่งลิงก์มาด้วยนะจะเข้าไปดู ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค
ครับ
ะ
รับ
และอันคร
ขอบคุณน้องไลอ้อนด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องไล
ับ เดี๋ยวเดี๋ยว กลับ
โอ้โห
อ้อนด้วย
ชื่นใจดีเจน้องดีเจนางฟ้าดีเจเอดีเจเต้ชื่นใจไหม
ครับ ชื่นใจสิ
ชื่นใจ
ชื่นใจอากาศดีสบายๆวันนี้
เออ
แม่แม่ไม่แต่ว่าแม่แม่ยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะดูสิดู
แต่ก็
แม
คน
ต้องบอกก่อน
่
เจอศิลปิน
นะฮะความสนุกในวันนี้นะครับคุณหน่องครับฝากไว้หน่อยละกันนะให้คุณหน่องฝากภาพรวมหน่อยสิ
ครับ ผม อ้าวผมฝากกันนะฮะสำหรับคลื่นของเรานะครับแน่นอนเลยอย่าลืมนะครับสำหรับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนเครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศนะครับก็แน่นอนนะครับเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงประเภทกิจการทางธุรกิจระดับชาติครับที่ได้รับการรับรองจากกสทช.
ครับ
ออกอากาศจากกรุงเทพมหานครนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับพร้อมกับสิบสถานีวิทยุหลักทั่วประเทศครับทั้งพิจิตรครับ
ครับผม
แปดสิบแปดจุดห้า จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ครับชัยนาทครับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับประจวบคีรีขันธ์ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับกำแพงเพชร เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับเชียงใหม่ เก้าสิบหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับทางระบบ เอฟ เอ็ม นะครับ
ดีเจเต้
ใช่แล้วนะครับผมไปถึงไหนแล้วนะเชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่เสร็จต่อด้วยแม่ฮ่องสอน
ทำไมอ่ะ
แม่ฮ่องสอนไงคุณต้องมี
ไง
เออ
แม่ฮ่องสอนต่อด้วย
เออ